สวัสดีจ้า สวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกท่านนะคะ วันนี้พามากินข้าวต้มมัดเนาะข้าวต้มเขาเรียกข้าวต้มอะไรเนาะข้าวต้มผัดเนาะ ทางใต้เขาเรียกข้าวต้มมัดเนาะ แต่เพียรไม่ได้ อันนี้เพียรเอาไปอบเนาะจ้าพี่น้องเพียรเอาไปอบเนาะอยากกินร้อนๆเนาะจ้าฝนตกๆเนาะท่ามกลางบรรยากาศฝนตกๆนะคะ เพียรพามากินข้าวต้มมัดอบเนาะ อบเพื่อให้มันเหลือง ให้มันเหลืองแล้วก็ให้มันร้อนเนาะ เพียรไม่ได้ถ่ายวิธีทำให้ดูจ้า เพียรทำเองเนาะจ้าพี่น้องจ้า ก่อนที่จะไปชม ก่อนที่จะไปกินกันก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เพียรด้วยนะจ้า ไปจ้าไปจ้าไปกินกันดีกว่าไป เลือกเอาพี่น้องจะเอาอันไหนเนาะเลือกเอาเลยจ้า แกะกันดีกว่าปะ อยากกินอะไรก็อยากให้พี่น้องกินด้วยเนาะ มันก็จะเหลืองเนาะข้าวต้มผัดนี่ทำเองจ้าพี่น้อง มันก็จะเหลืองเหลืองเนาะจ้าเนาะ เหลืองเหลือง นี่จ้ะ มาหยิบเอาคนละอันสองอันเนาะข้าวต้มมัดใส่กล้วยน้ำว้าข้างในเนาะจ้าพี่น้อง มาหยิบเอาเลยจ้าพี่น้องมาเด้อขอให้พี่น้องสุขภาพร่างกายแข็งแรงทุกคนนะคะ ขอบคุณที่รักกันเนาะ ขอบคุณที่รักกัน ขอบคุณที่เป็นกำลังใจให้กันและกันตลอดมาเนาะ ยังร้อนอยู่เลยจ้ะพี่น้อง ยังร้อนๆอยู่เลย ไม่ได้ถ่ายวิธีทำให้ชมเนาะ มาจ้า มาหยิบเอาเลยจ้าพี่น้อง อร่อยเนาะมัน ร้อน ไม่ได้ไปไหนก็อยู่บ้าน ระมัดระวังเนาะโควิดก็กำลังมาเนาะ โรคภัยไข้เจ็บก็กำลังมาเนาะอากาศหนาวๆก็ ติดเชื้อไวเนาะ มันแพร่กระจายไวเนาะจ้าพี่น้อง โรคภัยไข้เจ็บเยอะเนาะขอให้พี่น้องเนาะปลอดภัยจาก โรคภัยไข้เจ็บครั้งนี้เนาะ ฝนตกๆหาแต่ของกินจ้ะ หาแต่แนวกินพี่น้องเอ้ยฝนตกๆ กินง่ายๆสไตล์เพียรเนาะ <laughs> กำลังร้อนๆ อยู่เลยจ้ะ กินอันเดียวก็อิ่มแล้วจ้ะพี่น้อง ขอบคุณทุกคนทุกกำลังใจเนาะ ทุกคอมเมนต์เนาะ ทุกการติดตามนะจ้า ขอบคุณทุกๆ คนจ้า บอกไปแกะไปเนาะจ้าพี่น้อง เห็นบ่ เหลืองกำลังดีเลยจ้าพี่น้อง มาเด้อ มาเด้อพี่น้องจ้า จ้า ขอบคุณทุกคนทุกกำลังใจเนาะ พ้อกันคลิปหน้าจ้า สวัสดีจ้า เพราะว่าช่วงนี้ฝนตกนะจ้า เฮ็ดคลิปในสวนก็บ่ได้จ้าพี่น้อง เฮ็ดคลิปในสวนบ่ได้ก็เลยอยู่ในบ้านเนาะค่ะ หาเฮ็ดแนวกินน่ะเนาะจ้าเนาะ จ้า ขอบคุณทุกคนเด้อจ้า บ๊ายบายจ้า อยู่ดีมีแฮงสุขคนเด้อ